พูดตรงกันหล่อละมุนอบอุ่นคนไหนก็สู้ไม่ได้แต่พระเอกของแอฟ ทักษอรคู่นี้เคมีเข้ากันที่สุดทำเอาคนดูลืมไม่ลงแรงและฮอตที่สุดในตอนนี้คงหนีไม่พ้นเรื่องราวของอดีตนางเอกขวัญใจคอละครอย่างแอฟ ทักษอร ภักดิ์สุขเจริญนางเอกอดีตภรรยาของสงกรานต์เตชะณรงค์เจ้าของโบนัสซ่าเขาใหญ่แอฟห่างหายจากวงการละครไปหลายปีระยะหลังกลับมารับงานละครอีกครั้งและทุกครั้งสร้างเสียงฮือฮาตลอดวันนี้ทางเรารวบรวมพระเอกของแอฟมาฝากกันแม้ว่าพระเอกในชีวิตจริงจะยังไม่มีในตอนนี้แต่พระเอกในจอของแอฟต้องบอกว่าหล่อละมุนอบอุ่นเหลือเกินทั้งแปดคนเลยจ้า หนึ่ง เริ่มที่พระเอกมากฝีมือเล่นดีก็ได้เล่นร้ายก็เลิศอย่างชาย ชาตโยดม หิรัญยัษฐิติกับละครผู้ชายมือสองปัจจุบันชายยังรับเล่นละครทำเบื้องหลังและผลงานการแสดงบทร้ายยังตราตรึงคนดูเสมอชายกับแอฟได้ร่วมงานกันอีกครั้งในละครเมื่อดอกรักบานของออฟพงษ์พัฒน์วชิระบรรจงและในปีนั้นทั้งคู่ได้รับรางวัลดารานำชายดีเด่นและนำหญิงดีเด่นจากรางวัลโทรทัศน์ทองคำครั้งที่ ยี่สิบสอง สอง จ๊อบ นิธิ สมุทรโคจรพระเอกหน้าหวานคนหนึ่งในตอนนั้นกับละครริษยาพระเอกของแอฟที่ปัจจุบันรับเล่นละครบ้างและมีงานพิธีกรรายการท่องเที่ยวเป็นของตัวเองสาม ต้องเรียกพระเอกคนนี้ว่าเป็นพระเอกคู่บุญและแจ้งเกิดให้แอฟเพราะละครโด่งดังเหลือเกินนั่นคืออั้ม อธิชาติ ชุมนานนท์ซึ่งอั้มนับเป็นพระเอกที่ได้ร่วมงานกับแอฟมากที่สุดจากละครจำเลยรักที่ดังเป็นพลุแตกนอกจากนี้ยังเคยร่วมงานกันในเรื่องตีตระกูลทรงโบตันกลีบสุดท้ายน้ำตาลไม้และรอยไหมอีกด้วย สี่ ดอมเหระตระกูลเคยเป็นพระเอกของแอฟในละครจอมใจที่ร่วมด้วยนักแสดงหลายคนอย่างเบนซ์พรชิตา พอภัทรพลปัจจุบันดอมยังรับเล่นละครให้กับหลายช่องและเป็นนักแสดงมากฝีมืออีกหนึ่งคนของวงการ ห้า เคน ธีรเดช วงศ์พัวพันธ์พระเอกสามีแห่งชาติรุ่นแรกๆเรตติ้งดีแฟนละครติดกันงอมแงมเพราะพระเอกใจร้ายนางเอกน่าสงสารซึ่งทั้งคู่แสดงออกมาได้โดนใจแฟนละครมากที่สุดอีกเรื่องหนึ่ง หก ติ๊ก เจษฎาภรณ์ ผลดีพระเอกพ่อลูกสองที่ได้ประกบกับแอฟในละครวนิดาเรียกว่าฮอตมากในตอนนั้นติ๊กรับบทเป็นพันตรีประจักษ์หล่อทะลุจอส่วนแอฟสวยในแบบย้อนยุคที่คนดูอินจนต้องตามไปหาซื้อกระโปรงแบบวนิดามาใส่แม้จะแต่งงานลูกสองแล้วแต่ก็เป็นพระเอกที่ฮอตที่สุดคนหนึ่งของแอฟ เจ็ด พระเอกสายภาพยนตร์ของแอฟคนแรกในภาพยนตร์ตำนานสมเด็จพระนเรศวรมหาราชภาค หนึ่งถึงหก ของท่านมุ้ยหม่อมเจ้าชาตรีเฉลิมยุคลซึ่งแอฟรับบทมณีจันทร์พระเอกของเธอคือผู้พันเบิร์ดพันเอกวันชนะสวัสดีซึ่งผู้พันเบิร์ดเป็นพระเอกลุคอบอุ่นขวัญใจคนดูภาพยนตร์และมีผลงานละครให้ได้ชมหลายช่องเช่นเดียวกันและมาเจอกันอีกครั้งในภาพยนตร์ซีรีส์ศรีอโยธยาส แปด พระเอกรุ่นน้องฝีมือดีไม่ธรรมดาคนล่าสุด ต่อ ธนภพ ลีรัตนขจร ที่จะเจอกันในละครขอเกิดใหม่ใกล้ๆเธอ ที่จะออกอากาศทางช่องวัน สามสิบเอ็ด หลายคนตั้งตารอว่าการกลับมาเล่นละครของแอฟครั้งนี้ จะเปิดตำนานคู่จิ้นต่างวัยได้อย่างลงตัว พระเอกในชีวิตการแสดง เรียกได้ว่าแอฟประกบพระเอกในวงการมาแล้วแทบทุกรสชาติ ส่วนในชีวิตจริง แอฟยังไม่เลือกพระเอก ขอทำหน้าที่แม่และทำงานต่อไปให้ดีที่สุด แม้ว่าจะโดนแซวว่ามีนักแสดงรุ่นน้องแอบขนมจีบอยู่ก็ตาม